กราบนมัสการพระคุณเจ้าและสวัสดีชาวพุทธ ทุกท่านนะครับที่เห็นภัยที่คุกคามต่อพระพุทธศาสนา วันนี้พบกับเสียงเตือนภัยจากคุณ S อีกครั้งหนึ่งก็เป็นตอนที่ 8 แล้วนะครับ วันนี้ก็คิดว่าจะไม่ได้ พูดนานเท่าไหร่นะก็จะเป็นหัวข้อเล็กๆนะครับ ใครที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองก็จะเห็นว่าตอนนี้ประเทศไทยเราก็เริ่มเข้าสู่สมาชิกสภาชุดใหม่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้มีการ เลือกประธานสภารวมถึงรองประธานสภาทั้งสองคนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่า ตอนนี้เราได้นายวันมูหะมัดนอร์ มะทา สสจากพรรคประชาชาติ เป็นประธานสภา ผู้แทนราษฎรแล้วก็ทำหน้าที่เป็นประธานรัฐสภาด้วยนะครับ ส่วนรองประธานรัฐสภาก็คือปฏิบัติ สันติพาดาจากทางพรรคก้าวไกล เป็นรองประธานสภาคนที่1ส่วนรองประธานสภาคนที่2ก็เป็นของทางฝั่งพรรคเพื่อไทยนะครับ คราวนี้ ชาวพุทธทุกท่านอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจว่า เราได้ประธานรัฐสภาเนี่ยไม่ได้มาจากพรรคการเมืองอันดับหนึ่งแต่มาจากพรรคการเมืองที่เป็นมุสลิมแล้วก็มาจากเป็นสสที่เป็นมุสลิมจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยก็คือเขาเป็นคนจังหวัดยะลานะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ได้รองประธานสภาจากพรรคก้าวไกลเนี่ยก็เป็นคนที่นับถือศาสนาคริสต์เป็นคริสเตียน นะครับก็อาจจะกังวลว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ยอีกหน่อยเนี่ย กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการ คุ้มครองพระพุทธศาสนาเนี่ยจะ เป็นอย่างไรจะถูกตีตกไปในสภาหรือเปล่าหรือจะมีการ ใช้ กลยุทธ์อะไรต่างๆในการทำให้ กฎหมายไม่ผ่านสภาหรือเปล่าหรือว่าทำให้ได้รับการพิจารณาน้อยหรือเปล่า ผมพูดแบบนี้ก็แล้วกันครับว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่า มันจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่ผมจะบอกว่าการที่เรามีประธานรัฐสภาเป็นชาวมุสลิมและรองประธานสภาเป็นคนคริสต์เนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่า ชาวพุทธเราเนี่ยจะอยู่ในสถานะที่ว่าจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเกิดเราดูสองท่านเนี่ย จะเห็นว่าทั้งสองท่านเนี่ย มี ประวัติทางการเมืองที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่ กล่าวคือนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาเนี่ย เขาเป็นหัวหน้าพรรคเป็นทางพรรคประชาชาติเนี่ย เขามีแนวคิดว่าเขาไม่เอาเรื่องของการสมรสเท่าเทียมแบบไร้เงื่อนไข แล้วก็รวมถึงกรณีประเด็นเรื่องสุราเสรีเนื่องจากว่าทั้งสองประเด็นนี้ กระทบกับหลักศาสนาก็คือศาสนาอิสลาม ในขณะ อันนี้ผมก็จะแปะลิงก์ข่าวให้นะครับว่ามันเป็นเรื่องของ ว่า ในวันมูฮัมหมัดนอร์นะทานี่เขามีความเห็นแบบนี้ในประเด็นนี้เขาก็บอกว่าวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา 2566 เนี่ย ในวันมูฮัมหมัดนอมะทาหัวหน้าพรรคประชาชาติก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ MOU จัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคก้าวไกลว่า สิ่งที่พรรคประชาชาติต้องการให้ปรับมี2ประเด็นหลัก คือเรื่องสุราเสรีที่กระทบกับหลักศาสนา อยากให้มีการปรับถ้อยคำลงไม่ให้กระทบกับศาสนาใด อีกประเด็นคือเรื่องให้ความเคารพในความหลากหลายทางเพศซึ่งสื่อโยงไปถึงนโยบายสมรสเท่าเทียม โดยประเด็นเหล่านี้พรรคไม่สามารถยอมรับให้มีใน MOU ได้โดยไม่มีข้อยกเว้น เราขัดข้องเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นและได้เสนอให้คณะทำงานร่าง MOU ดูว่าเรื่องนี้จะทำอย่างไรได้บ้าง ทั้งนี้ต้องบอกว่าเรื่องดังกล่าวจะต้องไม่มีผลบังคับไปถึงผู้นับถือศาสนาอิสลามเพราะเป็นเรื่องที่ขัดกับหลักศาสนารวมถึงศาสนาอื่นๆที่เรื่องนี้ขัดกับหลักศาสนาเขาด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของประเด็นของนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาซึ่งคราวหลังต่อมาเนี่ย ในข่าวเมื่อมีการ จัดตั้งมีการลงนามใน MOU 8 พรรคร่วมรัฐบาล 22 พฤษภาคมเนี่ยอันนี้ผมเราจากข่าวของสำนักข่าว Daily News นะเปิดร่าง MOU พรรคร่วมรัฐบาลลงนามวันนี้มี 23 วาระ 5 แนวทางปฏิบัติร่วมกันเนี่ย ในบันทึกข้อตกลงร่วมกันเนี่ย ก็มี ข้อที่ 3ข้อที่ 3 เลยนะครับยืนยันและผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมเพื่อรับประกันสิทธิสมรสสำหรับคู่รักทุกเพศโดยจะไม่บังคับประชาชนที่เห็นว่าขัดแย้งกับหลักการของศาสนาที่ตนเองนับถือ เห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมมีไม่ทราบว่าจะมีในส่วน ของสุราก้าวหน้าหรือเปล่า แล้วก็ในส่วนของแนวทางการปฏิบัตินะครับ ก็จะมีเรื่องของ ทุกพรรคมีสิทธิในการผลักดันนโยบายอื่นเพิ่มเติมแต่ไม่ขัดแย้งจากนโยบายในบันทึกข้อตกลงร่วมฉบับนี้ เห็นไหม ก็คือว่า ผลักดันนโยบายเพิ่มเติมอื่นได้ก็ ไม่ขัดแย้งกับนโยบายในบันทึกข้อตกลงฉบับนี้ก็จะไปเสริมข้อ3ที่บอกว่า ยืนยันและผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียม แต่ไม่บังคับประชาชนที่เห็นว่าขัดแย้งกับหลักการของศาสนาที่ตนเองนับถือนะ นะครับ คราวนี้ก็อีกกรณีหนึ่งก็คือของ ปดิพัทธ์ สันติภาดาเนี่ยหรือ ชื่อเล่นก็คือชื่อหมออ๋อง อดีตสัตวแพทย์เนี่ยจากสสจากเขต พิษณุโลก เขาก็เคยมีผลงานในสมัยตอนเป็นสสของพรรคก้าวไกลเขตหนึ่งมาก่อนเนี่ย ก็มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือปดิพัทธ์เนี่ยเป็นคริสตศาสนิกชนที่โดดเด่นก็คือ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของ วงการคริสเตียนเหมือนกัน ก็ข่าวจากสำนักข่าว BBC ไทยใน หัวข้อข่าวว่าเปิดชีวิตทางการเมืองของปดิพัทธ์ สันติภาดาชีวิต4ปีในสภาของแคนดิเดตประธานสภาจากก้าวไกล เป็นข่าวลงวันที่ 28 มิถุนายน 2023 เนี่ย เขาก็มีบทบาทอีกเรื่องหนึ่งก็คือ งดออกเสียงกฎหมายสมรสเท่าเทียมทำแท้งเสรีโดยการลง เนื้อหาข่าวก็บอกว่าในการลงมติร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมในวาระหนึ่ง ซึ่งมีนายธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์สสพรรคก้าวไกลเป็นผู้นำเสนอร่างในวันที่ 17 มิถุนายน 2565 ปดิพัทธ์เป็นสสของก้าวไกลคนเดียวที่ลงมติงดออกเสียงต่อร่างกฎหมายฉบับนี้ โดยภายหลังได้ให้เหตุผลว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนา ปดิพัทธ์ชี้แจงผ่านไลฟ์ทาง Facebook ในเวลาต่อมาขอโทษผู้ที่ลงคะแนนให้กับพรรคก้าวไกล ที่ผิดหวังและโกรธต่อการตัดสินใจงดออกเสียงของเขา เขากล่าวว่าในกฎหมายเรื่องอื่น ไม่ว่าจะเป็นการค้าประเวณี ถูกกฎหมาย เขาได้นั่งเป็นที่ปรึกษากมธ.ที่ผลักดันเรื่องนี้เช่นกันแต่ในวงการคริสเตียน เรื่องการทำแท้งและการสมรสของเพศเดียวกันเป็นประเด็นที่แตกหักอยู่ในหลายประเทศ ผมขอพักว่าในเมื่อพรรคให้โอกาสคนหลายศาสนามารวมกันในวันที่มีการตัดสินใจกฎหมายที่มีผลกระทบต่อความเชื่อทางศาสนา ต้องมีการสงวนความเห็นของกลุ่มที่แตกต่างได้ซึ่งพรรคก็ยอมรับเรื่องนี้ ปฏิพัฒน์กล่าว ในการชี้แจงครั้งเดียวกันปฏิพัฒน์ยังกล่าวถึงการงดออกเสียงต่อเรื่องทำแท้งเสรีแบบไม่มีเงื่อนไข เขาระบุว่าในวาระการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาได้อภิปรายสนับสนุนการทำแท้งปลอดภัย โดยไม่อยากให้ใช้คำว่าทำแท้งเสรี เนื่องจากบิดเบือนเจตนารมณ์กฎหมายและการทำแท้งโดยไม่ คิดถึงตัวอ่อนหรือไม่มีข้อจำกัดเลยเป็นจุดยืนที่คริสเตียนรับไม่ได้ นะครับ แล้วคุณปฏิพัฒน์เนี่ยในเนื้อข่าวนี้เขาก็บอกว่าปฏิพัฒน์เคยเป็นเลขาธิการสมาคมนักศึกษาคริสเตียนไทยมาก่อน สองประเด็นเนี้ยจะเห็นว่าทั้งคุณวันนอร์ ทั้งคุณปฏิพัฒน์เนี่ย ถามว่าที่เขากล้า ต่อรองกล้า ลงมติสวน มติ ของพรรคเนี่ย มันแสดงให้เห็นอะไรครับ ก็ แสดงให้เห็นเรื่องดังต่อไปนี้ครับสำหรับผมเห็นว่า สิ่งที่ทั้งสองคนทำน่ะก็คือ 1 เขายึดคุณค่าของศาสนาของเขาเนี่ยอยู่สูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎเกณฑ์อะไรก็แล้วแต่ที่ขัดกับหลักการของศาสนาเขาเนี่ย เขาก็ยอมเขาก็ไม่ยอมเขาก็ให้ความ เคารพต่อหลักการของศาสนาเขามากกว่า แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณปฏิพัฒน์เนี่ย ก็ไม่ใช่คนที่แบบจะแตกหักกับทาง พรรคการเมืองหรือว่าคะแนนเสียงของประชาชนซะทีเดียว เขาก็สิ่งที่เขาทำก็คือ เขาก็งดออกเสียง ไม่ได้โหวตในลักษณะที่บอกว่าไม่เห็นด้วยกับกฎร่างกฎหมายซะทีเดียว จะเห็นใช่ไหมครับเนี่ยว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้จะไม่เป็นไปตามมติพรรคไม่เป็นไปตามมติของมหาชน คนที่เห็นด้วยกับการเรื่องของการทำแท้ง เรื่องของการ สมรสเท่าเทียมเนี่ย แต่เขาก็ยังยึดหลักการของศาสนาเขาไว้ก่อนแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่แตกหักทีเดียว กรณีของวันนอก็คล้ายกัน ก็ถือหลักการของศาสนาอิสลามอย่างเคร่งครัด ถึงแม้ว่าการถือหลักการดังกล่าว จะ ไปขัดแย้งกับความต้องการของคนที่ต้องการเรื่องสมรสเท่าเทียมเรื่องของสุราก้าวหน้าเขาก็กล้าทำ และผลของการกล้าทำนี้เป็นอย่างไร ก็ไม่ได้แปลว่าเขา จะหมดโอกาสจากประชาชนก็ อย่างกรณีของปฏิพัฒน์ก็ได้รับเลือกตั้งเป็นสส ของพรรค อีกสมัยหนึ่ง และก็ยังได้เป็นถึงกับรองประธานสภาคนแรก ส่วนวันนอ ได้2ประเด็นก็คือ1ทางพรรคประชาชาติสามารถที่จะต่อรองหนึ่งก็คือสามารถได้รับการทับทามให้เข้าร่วมรัฐบาลในการเข้าร่วมรัฐบาลกับ ทางพรรคแกนนำอย่างก้าวไกลเนี่ย และพรรคอันดับ2คือเพื่อไทยเนี่ยครับ เขาก็สามารถที่จะต่อรองเงื่อนไขใน MOU ได้อย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้แล้ว และในขณะเดียวกันนอกจากจะได้เป็นสสแล้วได้ร่วมรัฐบาล แล้วเนี่ยก็ได้รับตำแหน่งที่สำคัญที่สุดของฝ่ายนิติบัญญัติก็คือประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็จะบอกชาวพุทธนะครับว่า ถ้าหากชาวพุทธเราเนี่ย เราจะต่อสู้เพื่อรักษาพระพุทธศาสนาไว้เนี่ย เราไม่ต้องกังวลครับว่าการต่อสู้ของพวกเราเนี่ยจะโดนด่า โดนว่าโดนเยาะเย้ยถักถางไปเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว อย่างตอนที่ องค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยเนี่ย เพื่อสันติภาพเนี่ยอปพส.เดินทางไปยื่นหนังสือถึงผู้บริหาร CP ขอให้มีการ วางจำหน่ายสินค้าที่ไม่ติดตราฮาลาลเพิ่มเติมเนี่ยให้มีจัดให้มีโซน จำหน่ายสินค้าที่ไม่มีตราฮาลาลเนี่ย ผมเองได้ไปอ่านข่าวและไปได้อ่านความเห็นของ คนไทยที่มาแสดงความเห็น ต่อเนื้อหาข่าวเนี่ยปรากฏว่าเป็นไปในทางเยาะเย้ยถากถางหรือไม่ก็ด่าทอทั้งนั้นครับ แล้วเป็นไงครับเขาสามารถมา ทำลายการต่อสู้ของพวกเราได้หรือเปล่า ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องอาศัยเวลากว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะเข้าใจมาซึ่งคงจะยากหน่อยเพราะว่าเราเองไม่ได้รับการสนับสนุนอะไรไม่ว่าจากทางสื่อมวลชนนักวิชาการนักสิทธิมนุษยชนหรือว่าพวกม็อบราษฎร หรือแม้แต่การเมืองนี่ก็ค่อนข้างจะ เฉยชากับเรามากอยู่พอสมควรก็ต้องอาศัยเวลาแต่ ผมว่านะหนึ่ง ถ้าชาวพุทธเรายังยืนยันคุณค่า ของศาสนาพุทธแบบเดียวที่กับวันนอยืนยันคุณค่าของศาสนาอิสลาม ปฏิพัฒน์ยืนยันคุณค่าของศาสนาคริสต์ เราสามารถยันอยู่ได้ครับ แต่นอกจากการยืนยันคุณค่าแล้วเนี่ย ยึดถือคุณค่าแล้วก็เรายืนยันว่าเราต้องการนโยบายที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ไปเนี่ย ต่อไป ชาวพุทธเราก็ต้องสามัคคีกันครับ ก็คือไม่ใช่ว่าต่างฝ่ายต่างทำ คนหนึ่งทำอีกคนหนึ่งเงียบ คนหนึ่งทำอีกคนหนึ่งขวาง เป็นประเภทมือไม่พายเอาเท้าราวน้ำเนี่ย หรือนิ่งเฉย เป็นพระอิฐพระปูนเป็นพระประธานในพระอุโบสถเนี่ยไม่ได้นะครับต้องสามัคคีกัน มีการแบ่งงานกันทำชัดเจน มีการคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันเราไม่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลในทางที่ผิด นะครับเราช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพื่อรักษาพระพุทธศาสนาแล้วก็รักษาชาติไทยไว้ ไอ้เนี่ยเราพยายามจะต่อสู้ด้วยอย่างวิธีการแบบ สันติอหิงสา ตามแนวทางของชาวพุทธแต่ในขณะเดียวกันเราก็ยืนยันสิทธิของพวกเราเต็มที่ แล้วเราก็แสดงให้เห็นปัญหาที่เกิดขึ้น จากความไม่เป็นธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นกับชาวพุทธไม่ว่าจะในกรณีของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือในกรณีของ ในเรื่องตัวบทกฎหมายหรือในเรื่องของสื่อมวลชนที่ลงข่าวไม่ดีเกี่ยวกับพระสงฆ์แล้วก็ไม่เป็นธรรมเนี่ย เราก็ยืนยันเรื่องพวกนี้ต่อไป ซึ่งการเรียกร้องทางการเมืองเนี่ยผมว่าถ้าเกิดเรายังยืนยันนะเราก็จะได้ประสบ ความสำเร็จ สองนอกจากยืนยันคุณค่าแล้วมีเรื่องของความสามัคคีแล้วเนี่ยการต่อสู้ก็ต้องใช้ปัญญา เพราะว่าถ้าเราต่อสู้แบบไม่ใช้ปัญญาเราก็จะโดน ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยฝ่ายตรงข้ามอะไรมาเยาะเย้ยถากถางหรือสกัดขัดขวางเราทุกอย่างและเขาก็จะทำสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในด้านของตัวบทกฎหมาย การดำเนินคดีหรืออะไรต่างๆครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องใช้ปัญญา เพื่อโน้มน้าวจิตใจให้ฝั่งการเมืองทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองต่างๆหรือนักเคลื่อนไหวทางการเมืองให้มานักวิชาการสื่อมวลชนให้มาเห็นด้วยกับพวกเรา ซึ่งวิธีการก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนกันไปตามแต่สถานการณ์นะครับ ประการต่อไปเนี่ยนอกเหนือจาก เรื่องความการใช้ปัญญาแล้วเนี่ย เราก็ต้องชาวพุทธก็ต้องมีความกล้าหาญอยู่พอสมควรอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ เรา ชาวพุทธเรา เคลื่อนไหวทีไรเนี่ยเราโดนด่าทุกที ขนาดเคลื่อนไหวอย่างสันติอหิงสาเราก็โดนด่าโดนเยาะเย้ยโดนถักถางเพราะฉะนั้น คนออกมาเคลื่อนไหวก็คงจะต้อง พยายามนะครับว่า ต้องมีความกล้าหาญแต่ก็ไม่ใช่กล้าแบบบ้าระห่ำกล้าแบบบ้าระห่ำเมื่อไหร่เราก็จะโดน คนในสังคมทอดทิ้งทันที ดังนั้นก็พยายามอย่าใช้ความรุนแรงพยายามใช้เหตุผลให้มากที่สุด และถ้าเกิดเราโดนลุกลานจน จำเป็นต้องป้องกันตัวจริงๆก็พยายามถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐาน บันทึกเสียงบันทึกอะไรต่างๆพยายามใช้เหตุผลให้หลัก อย่าพยายามใช้อารมณ์ แล้วก็พูดคุยกับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับเราให้เยอะๆพอสมควร ยกเว้นเสียจากฝ่ายที่เขาต้องการมาหาเรื่องอันนั้นก็ไม่ต้องพูดคุยก็ หนีไปหรือไม่งั้นก็ถ้าเกิดลุกลานมากๆก็ใช้ป้องกันตัวตามหลักการทางกฎหมายไปนะครับ และสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเกิดชาวพุทธไม่ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับแวดวงพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องติดตามข้อมูลข่าวสาร ไม่ว่าจะทางสื่อโซเชียลมีเดีย ทางสื่อปกติทั่วไปหรือทางสื่อต่างๆ สอบถามข้อมูลลงพื้นที่อะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ข้อมูลที่ พบมาแต่เราก็ต้องระวังนะครับในการหาข้อมูลไม่อย่างนั้นก็อาจจะโดน เขาจัดการได้ หาข้อมูลแบบเซอร์เซอร์ซาซานอกจากไม่ได้ข้อมูลแล้วอาจจะโดนฟ้องร้องอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติเราทำได้อย่างที่ผมแนะนำไปเนี่ย ต่อให้คนที่คิดร้ายต่อพระพุทธศาสนาหรือคนที่ต่างศาสนาหรือคนไม่นับถือศาสนาเนี่ย เขาจะคุมการเมือง คุมมวลชนหรือคุม ตำแหน่งทางราชการ แต่เราก็จะไม่ เพลียงพล้ำง่ายๆเพราะว่า เรารู้จักวิธีการต่อสู้ เรารู้จักวิธีการเข้าหาผู้มีอำนาจเรารู้จักวิธีการเข้าหามวลชน เรามีความรักสามัคคี เราใช้ปัญญา เราไม่ได้ใช้อารมณ์เรามีความกล้าหาญ เราชี้ให้เห็นเขาให้เห็นถึงปัญหา อย่างสมมุติว่าเราอยากจะเสนอกฎหมายที่เกี่ยวกับ เรื่องพระพุทธศาสนาเสนอนโยบายต่างๆเราก็สามารถที่จะ เรียกร้อง ผ่านทางการยื่นหนังสือผ่านทางการชุมนุมผ่านทางการ ทวงถามข้อสัญญาต่างๆได้ อาจจะขอให้ฝั่งรัฐบาลฝั่ง สภา รับข้อเสนอรับทำ MOU อะไรต่างๆไป ซึ่ง ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยเขาต้องเอาเรื่องพวกนี้มาถกเถียงกันอยู่แล้ว แล้วก็ ผมก็ยังเชื่อว่าสสส่วนใหญ่เขาก็เป็นชาวพุทธ ถึงจะบอกว่าเป็นชาวพุทธตาม ทะเบียนบ้านชาวพุทธตามประเพณีอะไรต่างๆแต่อย่างน้อยที่สุดและ ก็ต้องผ่านการ ขั้นตอนกระบวนการทางสภาตาม ขั้นตอนกระบวนการตามวิถีของประชาธิปไตยอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นเรายังถือว่ายังมีโอกาสอยู่ ก็ขอให้ชาวพุทธทั้งหลาย ฟังคำของผมแล้วก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ แล้วก็ ท้ายสุดเนี่ย ผมคิดว่า เรา ควรจะ ติดตามดูว่า ใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่และรัฐบาลใหม่มีนโยบายอย่างไร ต่อศาสนาหรือต่อพระพุทธศาสนา หากเห็นว่านโยบายต่างๆเริ่มไม่เข้าท่า เราก็สามารถใช้สิทธิเรียกร้องได้เพราะถึงอย่างไรเขาก็เป็นรัฐบาลที่มาจาก ประชาชนถึงแม้ว่า ชาวพุทธเราจะเลือกหรือไม่เลือกก็แล้วแต่ แต่เขาบอกทางคุณพิธาเขาก็บอกว่า เขาพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีสำหรับทุกคนเขาก็ต้องรับฟังเราจริงไหมครับ และถ้าเรายกประเด็นขึ้นสู่สาธารณะมันก็ต้องเกิดการถกเถียงกัน อยู่ดีโอเคครับ วันนี้ก็เบาๆนะผมก็จะ แนบลิงก์อะไรบางอย่างให้ข้อมูลข่าวสารที่หามาก็ให้วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ค่อย มีโอกาสอีกก็พบกับ เสียงเตือนภัยจากคุณ S ตอนใหม่สำหรับตอนนี้ซึ่งเป็นตอนที่ เดี๋ยวหนึ่งนะตอนที่อะไรเดี๋ยว ตอนที่8ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่านก็นมัสการลาพระคุณเจ้าทุกรูปครับก็ขอ ให้ พระคุณเจ้าทุกรูปโชคดีนะครับ โอเคครับก็ขอให้พระพุทธศาสนาตั้งมั่นอยู่ในสังคมไทยสังคมโลกต่อไปครับ นมัสการลาครับสวัสดีครับทุกท่าน